สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการถนนนักสู้ Road to Fighter วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างมากเลยนะครับที่มาร่วมงานเขาเรียกว่าพบปะสังสรรค์ประจำปีของอดีตนักมวยเก่าซึ่งตอนนี้นะครับคุณนุอยู่ที่ สโมสรนายทหารอากาศบางซื่อซึ่งวันนี้นะครับมีงานชุมนุมพบปะสังสรรค์สำหรับอดีตนักมวยนะครับวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างมากเลยที่สำคัญได้มาพบกับโปรโมเตอร์ผู้จัดการแข่งขันมวยมากมายหลายท่านไม่ว่าจะเป็นคนที่จัดรายการมวยแข่งขันอยู่ในตอนนี้รวมถึงอดีตโปรโมเตอร์ชื่อดังที่เคยจัดการแข่งขันมวยในประเทศไทยนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า EP นี้น่าจะสนุกสนานและก็น่าติดตามสำหรับทุกท่านนะครับ อยากจะบอกอย่างนี้นะครับสำหรับคนที่ทำช่อง YouTube นะครับสิ่งที่ต้องการมากที่สุดนั่นก็คือกำลังใจจากท่านทุกคนนะครับอย่าลืมเข้ามากดติดตามกด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับรายการถนนนักสู้ Road to Fighter ด้วยนะครับ
ครับ ผมนายสมชาติเจริญวัชรวิทย์ นายกสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทย คือเราจัดเป็นประเพณีมาสักเกือบ 20 ปีแล้วนะครับ เพราะว่าผมเข้ามาเป็นนายกเนี่ยผมจุดประสงค์ของผมก็คือว่าอยากจะดูแลนักมวยเก่าที่เกษียณ เป็นเรื่องประเด็นสำคัญ แม้กระทั่งผมที่ไปร่างกฎหมายมวยฉบับนี้ออกมาก็เพื่อ ผลประโยชน์ของนักมวยเก่าแล้วก็พวกนักมวยรุ่นใหม่ด้วย จุดประสงค์อยู่ตรงนั้น กฎหมายฉบับนี้ที่ร่างออกมาเนี่ย คือเกี่ยวกับเรื่องประเด็นสำคัญก็คือ เงินสวัสดิการของนักมวยเก่าที่หลังจากเกษียณไปแล้วไม่ได้ชกมวยไปแล้วอายุมากแล้วจะอยู่กันอย่างไรเพื่อที่จะให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้น ก็เลยมีการไปร่างกฎหมายเพื่อที่จะให้บุคคลเหล่านี้ซึ่งเป็นบุคคลที่ทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ ได้มีความอยู่ดีที่พอสมควรนะครับ ร่างเพื่อให้นักมวยเหล่านี้ได้มีเงินเดือนกินนะครับที่แบบหลังจากเลิกชกมวยไปแล้ว แล้วก็มีสวัสดิการเกี่ยวกับ ที่เสียชีวิตไปแล้วก็มีเงินช่วยเหลือเพราะบุคคลเหล่านี้บางคนก็ หลังจากเลิกชกมวยไปแล้วก็ลำบากความคิดเหล่านี้ ส่วนการจัดเลี้ยงนักมวยเก่าเนี่ยผมจัดมาเกือบ 20 ปี เพราะผม เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับนักมวยเก่าที่เขาเคยชกกันมานานแล้วก็ได้มาเจอกัน เพราะโอกาสที่เขาจะเจอกันเนี่ยลำบาก เขาเลยคิดถึงว่าสมาคมควรจะทำเกี่ยวกับ การจัดเลี้ยงนักมวยเก่า เพื่อให้บุคคลเหล่านี้ได้มาพบปะสังสรรค์กันหลังจากอายุมากแล้วนะครับ แล้วก็การจัดเลี้ยงเนี่ย เพื่อความสามัคคีและอาจจะแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับแม่ไม้ muaythai ไปในตัวด้วย ผมก็อยากจะฝากนักมวยใหม่ที่ต่อยมวยอยู่นะครับ นึกถึงด้วยว่าหลังจากเราเลิกชกมวยไปแล้ว อาชีพอื่นเราอาจจะไม่ถนัดทำไม่ได้ เราต้องเกษียณไป เราได้เงินรางวัลมาควรจะสะสมเอาไว้ เพื่อสำหรับไว้กินตอนอายุมาก เก็บหอมรอมริบเพื่อใช้จ่ายในตอนหลังจากเลิกชกมวยไปแล้วนะครับ คือนักมวยที่จะก้าวเข้ามาเป็นนักมวยอาชีพเนี่ยนะ ควรจะขยันฟิตซ้อม เพราะว่าเวลานี้ muaythai เราก้าวไปสู่ระดับสากลแล้ว ถ้าเผื่อว่าเราสภาพร่างกายดี แล้วก็มีความตั้งใจที่จะชกให้ดี ก็คงจะมีโอกาสที่จะ ได้เงินรางวัลก้อนโต เพื่อที่จะเก็บไว้สำหรับในอนาคตที่เราหลังจากเราเกษียณเลิกชกมวยไปแล้วครับ
วันนี้เป็นประจำทุกปีนะของนายกสมชาติ เขาจะมีการเลี้ยงนักมวยเก่าให้มาสังสรรค์กันปีละ1 ครั้ง นะฮะผมคิดว่าทุกปีถ้าผมมีโอกาสผมก็จะมาร่วมทุกปี นะครับ ปีนี้จัดเช้าหน่อย เพราะว่า เขาให้ เลิกตอนไม่เกิน6 โมงเย็นเพราะนั้นเขามาตั้งแต่เที่ยงเลย นะฮะ ครับก็มีรายการต่างๆก็ให้เขารับประทานอาหารเสร็จก็จะมีการจับฉลากแล้วก็ รายการ ผมคิดว่างานนี้ปีหนึ่งนักมวยเก่าจะได้มาเจอกันครั้งหนึ่ง ก็นักมวยเก่าถือว่าเป็นผู้ที่ได้เผยแพร่ศิลปะ muaythai ของเราเดี๋ยวนี้ muaythai ของเรานี่ เป็นที่แพร่หลายและฝรั่งชอบมากนะฮะต่างชาติชอบมากทุกคนก็มาเรียน muaythai กันมากมายนะฮะ นักมวยเก่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ muaythai นี่แพร่หลายมากขึ้นและเป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติมากขึ้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ครับ ก็อยากจะให้ผมเพิ่งมาถึงครับก็อยากจะให้นักมวยเก่าเดี๋ยวจะได้พบปะนักมวยเก่านะฮะปีหนึ่งจะได้เจอกันครั้งหนึ่งเป็นการถือว่าเป็นการสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยครับขอบคุณครับ
ครับผมณัฐพลนะครับอันตรเศรษฐ์นะครับผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยนะครับ ซึ่งก็เพิ่งมารับตำแหน่งได้ประมาณสัปดาห์เดียวนะครับ ก็ ดีใจมากนะครับวันนี้ที่ได้มาร่วมงานครับงานเลี้ยงปีใหม่ของนักมวยเก่าๆนะครับซึ่งโดยนำโดยท่านพลเอกยุนัทนะครับแล้วก็ท่านนายกสมชาตินะครับก็เป็นเรื่องราวดีๆครับที่ ทางท่านสมชาติเองครับก็ได้หล่อหลอมรวมนะครับ บุคลากรมวยทั้ง7ประเภทนะครับตามพรบกีฬามวย 2542 นะครับซึ่งนักมวยเก่าๆเองก็ ตอนนี้ก็เริ่มโรยรานะครับแต่ว่าทาง กองทุนคุณนฤทธิ์นะครับซึ่งเมื่อกี้ได้รับฟังแล้วก็ยังดูแลนะครับนักมวยครับเป็นอย่างดีรวมถึงของสำนักงานมวยเองนะครับเราก็มี เรื่องของสวัสดิการมวยนะครับที่ดูแลนักกีฬามวยอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจ็บป่วยก็ดีหรือทุพพลภาพก็ดีนะครับเรื่องของเรื่องราวต่างๆที่เปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของสวัสดิการนะครับทางสำนักงานมวยเราก็ดูแลนะครับก็คิดว่าวันนี้ดีใจนะครับที่ได้มาเจอนะครับบุคลากรมวยนักมวยเก่าๆนะครับซึ่งก็รู้สึกซึมซับนะครับกับบรรยากาศที่ว่าในปีต่อปีนี้นะครับและปีต่อๆไปเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของ ตัวผมเองนะครับแล้วก็บุคลากรในทีมงานของผมนะครับที่จะช่วยกันส่งเสริมพัฒนานะครับวงการมวยนะครับให้มีความเจริญก้าวหน้านะครับดูแลบุคลากรทั้ง7ประเภทที่เกิดขึ้นนะครับโดยเราให้ความสำคัญในเรื่องของการสร้างจำนวนประชากรนะครับของบุคลากรทั้ง7ประเภทนะครับให้จำนวนเพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อต่อยอดในการสอดคล้องกับการดำเนินงานของนโยบายรัฐบาลคือเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ muaythai นะครับ เรื่องของการสร้างพื้นที่และโอกาสครับเรื่องของ การผลิตจำนวนแน่นอนครับการผลิตจำนวนบุคลากรทั้ง7ประเภทของมวยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแล้วเขาต้องมีพื้นที่และโอกาสให้เขาในการที่แสดงตัวตนนะครับแสดงความสามารถนะครับมีเวทีให้เขานะครับสิ่งเหล่านี้เองจะก่อเกิดเรื่องของการสร้างมูลค่าเศรษฐกิจให้กับประเทศนะครับอย่างที่ได้ยินกันว่าซอฟต์พาวเวอร์ muaythai นี่แหละครับสิ่งเหล่านี้มันเป็นตัวส่งเสริมนะครับในการที่จะผลักดันให้เกิดมูลค่าเศรษฐกิจให้กับประเทศนะครับก็สุดท้ายนะครับก็คิดว่าปีใหม่ปีนี้ก็ขออำนวยพรนะครับให้พี่น้องบุคลากรวงการมวยทุกท่านนะครับมีความสุขนะครับมากๆนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับมีทองมีเงินใช้ตลอดปี 2518 ตลอดไปครับสวัสดีปีใหม่ครับผม
ผมนะครับสมหมายสกุลเมตตาครับ โปรโมเตอร์ผู้จัดมวยรายการศึก muaythai พลังใหม่ครับ และ muaythai พันธมิตรครับบรรยากาศดีนะครับมาร่วมงานกับท่านนายกสมชาตินักมวยเก่านะครับ วันนี้ก็ยินดีนะครับที่ได้มาร่วมงาน ที่งานนี้ครับนี่ก็อยากให้นักมวยเก่า สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับโอ้โหมาเจอหน้ากันถือว่าแต่วันนี้เขาจัดงานดีนะครับอาหารการกิน เต็มพื้นที่เลยครับอาหารการกินเต็มพื้นที่ก็อยากให้ว่า ทุกปีทุกปีเกิดขึ้นแบบนี้อีกเลยครับ เชิญนะครับค่ายมวยส.สมหมายและกลุ่มพลังใหม่ที่ว่าจัดมวยอยู่ถ้า นักมวยอยากเข้ามาชกในศึกนะครับก็ยินดีนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ ผมทนายต่อยทุกคนคงจำกันได้นะฮะ ชื่อจริงคงไม่ต้องบอกกันศึก Eminent Air ที่ลุมพินี ก็ตอนนี้ผมก็ห่างเหินจากวงการมวย ไปสักระยะหนึ่งวันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับท่านสมชาติเจริญวัชรวิทย์ก็มีความภาคภูมิใจดูความเป็นหนึ่ง เนื้อหนึ่งเดียวกันของวงการมวย นักมวยเก่ามาร่วมกันคึกคักเหมือนเดิม ซึ่ง ที่ผมห่างไปเพราะว่าจำเป็นต้องไปทำวัวชนที่สุโขทัยนะฮะเป็นในสนามทำชนวัวของพระท่านสมศักดิ์เทพสุทินครับ ก็ ดูแววทางของวงการมวยที่ต่อไปในอนาคตคิดว่ามวยวันก็มาสร้างสีสันทำให้นักมวยหรือว่าคนที่ยังไม่เป็นนักมวยขยันขึ้นมีจุดมุ่งหมายขึ้น หลังจากที่วงการมวยเราเจอโควิดซบเซาไปพัก สักระยะหนึ่งกลับอยู่พักหนึ่งตอนนี้กลับมาคิดว่านักมวยก็ มาเป็นนักมวยตั้งใจมวยเก่าก็กลับมาชกเยอะ วันนี้ก็รู้สึกมีความยินดีนะฮะก็เลยขอฝากไว้อีกค่ายหนึ่งค่ายเจสิทธิ์ทนายต่อยตอนนี้ผมจะกลับมาทำมวยอีกครั้งนะฮะโดยใช้ในนามเจสิทธิ์ทนายต่อยครับฝากไว้ด้วยครับกำลังสร้างอยู่นะฮะตำแหน่งเดี๋ยวขอว่างอีกทีครับคอยติดตามแล้วกันฮะเก็บไว้ฮะเก็บเอาไว้ เป็นความลับไว้ก่อนครับไว้เปิดตัวครับผมกีฬาวัวชนมีอยู่ในภาคใต้ซะส่วนมากตอนนี้พระท่านเอามาอยู่ในทางโซนภาคเหนือมีหลายจังหวัดมีหลายสนามเลย 6-7 สนามอย่างต่ำสุโขทัยเป็นสนามที่ใหญ่กล้าพูดได้ว่ามาตรฐาน อันดับต้นๆแล้วกันนะฮะไม่เอาอันดับหนึ่ง
ครับสวัสดีครับผมนายนฤทธิ์ว่องประเสริฐการนะครับเป็น CEO บริษัท Top King boxing จำกัดนะครับเป็นผู้ผลิตอุปกรณ์กีฬามวยนะครับ ส่งภาครัฐแล้วก็ส่งทั่วโลกนะครับผม ก็วันนี้ก็มีความยินดีนะครับที่ได้มาในงานเลี้ยง นักมวยเก่านะครับของสมาคม muaythai อาชีพแห่งประเทศไทยนะครับก็ ยินดีครับผม ก็อยากจะฝากให้ พวกพี่ๆ ลุงๆอาทุกท่านนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงในปีใหม่นี้นะครับก็ยังไงก็สู้ๆกันไปนะครับให้วงการมวยมันดีขึ้นไปนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมเบกกี้ไม่มีหมดนะครับก็ อยู่มาหลายสิบปีแล้วนะครับ งานของสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยก็มาทุกปีนะครับ วันนี้เป็นการเลี้ยงนักมวยเก่าก็ขอบคุณนะครับทางสมาคมโดยเฉพาะ ทางนายกสมชาติเจริญวัชรวิทย์ครับร่วมกับพลเอกยุวนัทนะครับวันนี้ก็เป็นงานสังสรรค์ของนักมวยเก่านะครับก็ไม่ต้องติดตามอะไรผมมากครับช่วงนี้
สวัสดีค่ะสองกรรมการคู่หูดูโอนะคะ เป็นคู่สามีภรรยาของสมาพันธ์ ABF นะคะ หรือที่เรียกเต็มๆว่า สหพันธ์
สหพันธ์มวยแห่งเอเชีย
ค่ะของท่านนฤทธิ์ศรีเมืองชาค่ะ
ACBF ของท่านนฤทธิ์สิงห์วังชาครับ
วันนี้มาร่วมงาน
งานของนักมวยเก่า ซึ่งท่านนฤทธิ์ท่านยุวนัท ได้จัดขึ้นมาท่านสมชาติเจริญวัชรวิทย์ได้จัดขึ้นมาทุกปีได้มาแสดงความยินดีกับท่านด้วย
รู้สึกอบอุ่นนะคะที่เจอ นักมวยรุ่นคุณพ่อนะคะก็มาแล้วก็ทำให้น้ำตามันลื้อๆขึ้นมาไงไม่ทราบแล้วก็ได้เจอพวกพี่ๆพวกครูมวยต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นครูเจี๊ยบนะคะค่ายมวยศิษย์ครูเจี๊ยบที่อยู่ไทยญี่ปุ่นดินแดง ครูหมึกนะคะอดีตคู่ชกพ่อค่ะพงสิงห์ข้องผจญนะคะแล้วก็ได้เจอลูกหลานนักมวย เยอะแยะเลยเจอพี่ๆสื่อนะคะอย่างพี่วิชิตอะไรพวกนี้ค่ะรู้สึกอบอุ่นนะคะ
ครับ
ยังไงต่อดี
ขอบคุณครับ
ก็อยากให้สมาคม จัดแบบนี้ทุกปีนะคะได้มาพบปะ เพื่อเป็นการสานสัมพันธ์กันไม่ให้ลืมกันนะคะ ก็ ขอบคุณค่ะและยินดีที่จะมาร่วมงานถ้ามีโอกาสนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมหมูบุญผัดน้อยวรวุฒิครับฉายาก็หมูแข้งทองครับ หลังจากเลิกมวยปี 2519 ผมก็ไปสอนมวยที่อเมริกา2 ปีครับแต่ 23 ไปสอนมวยที่ประเทศฝรั่งเศสครับครั้งแรกครับและเป็นครู muaythai คนแรกที่ไปสอนฝรั่งเศสครับสอนอยู่ 23 ปีครับที่ฝรั่งเศส 23 ปีครับ แล้วปี อีก แล้วไปต่อที่สวีเดนอีก 3 ปีครับ แล้วจากสวีเดน3
ครับสวัสดีครับปัจจุบันนะครับผม ได้ทำโครงการ muaythai จิตอาสานะครับเฉพาะประชาชนและเยาวชนทั่วไปนะครับ เรียนมวยฟรีทุกวันอาทิตย์นะครับตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึงทั้งหมด
50 กว่าไฟต์แล้วค่ะ
ชกมา 50 กว่าไฟต์แล้วครับปัจจุบันนี้เป็นรองแชมเปี้ยนรุ่นฟลายเวทสมาคม muaythai อาชีพอันดับ 5 นะครับและอดีต แชมเปี้ยนโลกสมัครเล่น IFMA World Championship และแชมป์ WBC World muaythai ครับ
ครับสวัสดีครับ ผมสำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์ครับ อดีตนักมวยเก่าวันนี้ก็มีงาน เกี่ยวกับไอ้นายขนมต้มเลี้ยงนักมวยเก่าที่สโมสรกองทัพอากาศครับบางซื่อครับผม วันนี้มาพบปะกัน ไอ้นักมวยรุ่นเก่ารุ่นใหม่ ที่ยืนคู่กันอยู่นี่ก็อันไหน
สวัสดีครับผมอาทิตย์มาเจติกครับ นี่เราเคยชกกับเขามาสำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์แต่แพ้เขานะครับ <laughs> สู้เขาไม่ได้ถูกเขาไม่ได้ครับผม
ไม่เป็นไรการกีฬาไม่แพ้ไม่ชนะ
ตอนนี้ผมอาทิตย์มาเจติกอายุ 65 ปีครับ
อันนี้ไอ้66 ปีครับ
ถนนนักสู้ Road to Fighter
สวัสดีครับผมลั่นกรุงเกียรติเกรียงไกรครับ
ต้องใจเจริญเมืองครับ
ผมต่อย muaythai ประมาณ100 กว่าไฟต์
ผมราชดำเนินอย่างเดียวก็100 กว่าครับ
สวัสดีครับ ผมโดโด้ครับกองเชียร์ระดับชาติครับผมวันนี้มาในงานปีใหม่ของนายกสมชาติแล้วก็ ทีมงานของ นักมวยรุ่นเก่าๆครับก็ได้รับเกียรติ จากทางสมาคมมาให้ ร่วมงานเป็นสีเป็นสันคือหนึ่งคือ ผมก็อยู่วงการมวยมาค่อนข้างจะนานพอดี ก็ได้มาร่วมกิจกรรมของ สมาคม มวย รู้สึกว่าเกือบทุกปีด้วยฮะ แล้วก็ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ได้มาร่วมกิจกรรมของ สมาคมครับก่อนอื่นก็ ขอบพระคุณทุกท่าน เรื่องง่ายบุรุษมวยดีกว่าที่มาปีใหม่ ในวันนี้นะครับเพราะว่าถึงปีจะจัดหนึ่งครั้งของทางสมาคม ก็ไม่ว่าจะเป็นมวยรุ่นใหม่ก็ดีนะครับรุ่นเก่าๆที่อยู่ในวงการมวย ทุกคน วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเจอครับเรียกง่ายถ้าไม่มีตรงเนี้ย ผมก็ไม่รู้จักกับพวกนักมวยรุ่นเก่าๆที่เรียกง่ายเขาเป็นบรมครูมวยนะ ผมก็ถือว่าโอกาสนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ก็เหมือนว่า บุญคุณมวยผมก็อยู่วงการมวย แล้วก็สิ่งที่ได้จากวงการมวยก็คือได้รู้จักกับ ครูบาอาจารย์เรียกง่ายรุ่นเก่าๆเลยอ่ะบางคนเนี่ย ล้มหายตายจากไปแต่บางคนก็ยังอยู่ ก็นี่คือโอกาสดีที่ผมได้โอกาสได้ร่วมทุกๆปีนะครับบุคคล
ให้กับประเทศนะครับ อาจจะมีบาง
ส่วนร่วมในการที่ผลักดันศิลปะ muaythai ให้กระจายไปทั่วโลก อยากให้ทุกท่านได้ภูมิใจว่า
ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ในงานเลี้ยงอดีตนักมวยอาวุโสต่างๆนะครับที่เข้ามาเขาเรียกว่าพบปะสังสรรค์ประจำปีหลังจากปีที่แล้วเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยก็มาในส่วนของการจัดการ เขาเรียกว่าพบปะสังสรรค์ไปแล้วปีนี้ปีใหม่ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเรียกได้ว่าเพื่อนเก่าเพื่อนแก่นะครับที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ว่าได้จะได้มาเจอกันเพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นในส่วนตัวคุณนุนะครับต้องขอขอบพระคุณคุณนฤทธิ์สิงห์วังชานะครับที่ให้เกียรติเชิญคุณนุแล้วก็รายการถนนนักสู้มาถ่ายทำในครั้งนี้อยากจะบอกอย่างนี้นะครับคนที่เป็นนักมวยรวมถึงตัวคุณนุด้วยอดีตนักมวยเนี่ย ตอนสู้กันบนเวทีเนี่ยโอ้โหต่อยกันแทบเป็นแทบตายแต่สุดท้ายแล้วบั้นปลายชีวิตหลายๆคนก็กลับมาเป็นเพื่อนกันจากการที่ถ่าย YouTube ในวันนี้ก็จะเห็นได้ว่าที่ถ่ายไปแล้วในหลายๆคลิปวิดีโอนะครับก็จะเห็นว่าอาจารย์นะครับต้องขอเรียกว่าอาจารย์เลยนะครับอาจารย์ทุกท่านที่เป็นอดีตนักมวยเก่าเนี่ยชกกันบนเวทีเขาเรียกว่าสนุกสนานดุเดือดเลือดพล่านยังไงแต่สุดท้ายก็กลับมาเป็นเพื่อนกันมิตรภาพในส่วนของกีฬาลูกผู้ชายอย่างกีฬาชกมวยนั้นเรียกได้ว่าลึกซึ้งเกินจะบรรยายนะครับสำหรับวันนี้คุณนุ muaythai ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับกำลังใจจากทุกท่านด้วยการกดติดตามห้ามลืมเด็ดขาดกด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจกับรายการถนนนักสู้ Road to Fighter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เพราะมันคือสังเวียนถนนนักสู้ Road to Fighter มันต้องมีชัยชนะ เพราะมันคือถนนนักสู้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  Road to fighter